ออกแล้วออกแล้วลูก อันนี้มันหัว ออกแล้ว ลูกมึงออกแล้วอีน่า
คิดว่าตัวเองรักและจะผูกขาดความรักไว้คนเดียว ไม่คิดว่าแม่ที่อุ้มท้องของเขามาทนุถนอมเขามา เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวก็ตามใจ
เขาจะมาไหว้คุณแม่ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาเวียนหัวครับเลยมาไม่ได้ขอโทษคุณแม่ด้วย
แปลกนะ เวลาเมียตัวเองเวียนหัว ดูแลกันอยู่ได้ แล้วเวลาแม่เวียนหัวก็ล่ะ ใครดูแลแม่
คุณแม่
มาเลย
พี่มากหลบไปหน่อยค่ะ คุณแม่ค่ะ นาคกราบสวัสดีคุณแม่ค่ะ